สวัสดีครับ เพราะชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง คิดฮอดอีแม่ Channel คลิปนี้พาทุกท่านมาชมต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าชมนาดนะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับ ต้นชมนาดนี้นะครับ จะมีชื่ออื่นๆด้วยนะครับ ก็คือบางที่อาจจะเรียกว่าชมนาดกลาง หรือว่าชมนาดฝรั่ง หรือว่าดอกข้าวใหม่ หรือว่าอมส้ายนะครับ อันนี้คือชื่อของชมนาดแต่ละที่ที่จะเรียกกันนะครับ ลักษณะทั่วไปที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้เขาจะเป็นไม้เถาหรือว่าไม้รอเลื้อยนะครับ สามารถเลื้อยทอดพาดพันสิ่งอื่นๆ เช่น รั้ว ซุ้ม แล้วก็ค้างไปได้ไกลนะครับ แล้วก็สามารถเจริญเติบโตเป็นไม้พุ่มเตี้ยสูงประมาณ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่ง เมตร โดยอาศัยการยึดเกี่ยวของกิ่งก้านด้วยกันเองนะครับ เนื้อไม้จะแข็งแตกกิ่งก้านออกเป็นเถาเล็กๆ จำนวนมากในแต่ละต้น ทุกส่วนก็จะมียางสีขาวคล้ายน้ำนมด้วยนะครับ ในส่วนของเปลือกนะครับ ต้นอ่อนหรือว่าเถาอ่อนเปลือกจะสีเขียวหรือว่าเทาอมเขียว ส่วนต้นแก่หรือต้นที่มีอายุมาก เปลือกก็จะมีสีเทาเข้ม แตกเป็นสะเก็ด แล้วก็หลุดล่อนออกเป็นนะครับ แผ่นบางๆเล็กๆ ในส่วนของดอกที่ทุกท่านกำลังชมอยู่นี้นะครับ ดอกเขาจะเป็นดอกเดี่ยวสีขาวหรือว่าสีครีมอมเขียว มีกลิ่นหอมมากนะครับ ออกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบ ใกล้ปลายกิ่ง แล้วก็ปลายกิ่งหนึ่งจะเป็นช่อ ช่อละ สิบถึงยี่สิบห้า ดอกนะครับ กลีบเลี้ยง ห้า กลีบสีเขียวด้วยนะครับ แล้วก็โคนเขาจะเชื่อมติดกัน ปลายแยกออกเป็น ห้า กลีบนะครับ ในส่วนปลายกลีบเรียวแหลมกว้าง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร ยาว ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร กลีบดอก ห้า กลีบ โคนเชื่อมติดกันเป็นรูปถ้วยตื้นๆนะครับ ปลายแยกออกเป็น ห้า กลีบ ปลายกลีบบิดม้วนแหลม กลีบดอกสีขาวหรือว่าครีมอมเขียวบอบบางนะครับ กว้าง ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก เซนติเมตร ยาว ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตร มีเกสรอยู่ตรงกลางดอกเป็นรูปกรวยแหลมนะครับ เกสรเพศผู้ ห้า อัน ที่โคนก้านเกสรก็จะมีเม็ดเล็กๆสีขาว ห้า เม็ด เกสรเพศเมียมี สอง ช่องนะครับ ติดกัน ดอกบานเต็มที่ก็จะกว้าง หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร แล้วก็สามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปีด้วยนะครับ ในส่วนของใบนะครับ ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้ เขาจะเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงตรงกันข้ามนะครับ รูปรีหรือว่ารูปไข่ หรือว่ารูปขอบขนาน ปลายเป็นติ่งแหลมนะครับ โคนสอบมน ขอบใบเรียบ ผิวใบสีเขียวเข้มเป็นมันนะครับ เนื้อใบบาง เส้นแขนงใบจะอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง คู่ ใบกว้าง แปดถึงสิบ เซนติเมตร ยาว สิบสองถึงสิบหก เซนติเมตร ส่วนก้านใบยาว หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ในส่วนของผลนะครับ ก็ผลอ่อนรูปกรวยหรือว่าดอกบัวตูม ปลายแหลม เมื่อแก่ก็จะแตกออกเป็นสองพู โคนติดกันนะครับ รูปร่างคล้ายเขาวัวด้วยนะครับ มองดูเหมือนเป็นฝักสองฝัก ภายในผลมีเนื้อนุ่ม เมื่อแก่จัดก็จะแห้งแล้วก็แตกออกตามแนวร่องผล ภายในก็จะมีเมล็ดหลายเมล็ดนะครับ ซึ่งต้นที่พาทุกท่านมาชมนี้จะยังไม่ได้มีผลให้ท่านชมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการขยายพันธุ์นะครับ ก็จะใช้วิธีการใช้เมล็ด แล้วก็การตอนกิ่งนะครับ สำหรับประโยชน์นะครับ เอ่อของต้นในส่วนของต้นชมนาดนี้นะครับ ก็จะมีประโยชน์ก็คือว่าเขานิยมปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับ โดยให้เลื้อยไต่คลุมซุ้มหรือว่าค้างที่สร้างขึ้นนะครับ เพื่อทำเป็นที่นั่งพักผ่อนให้ร่มเงาแล้วก็ความร่มรื่นได้ดี เนื่องจากว่าเขาจะมีใบขนาดใหญ่แล้วก็ดก ดอกก็จะมีกลิ่นหอมแรงเป็นพิเศษนะครับ ในช่วงเวลาเย็นหรือว่าพบค่ำกลิ่นหอมจะคล้ายกลิ่นใบเตยหอมหรือว่ากลิ่นข้าวหอมที่สุกใหม่ๆนะครับ ดอกก็จะทยอยบานแล้วก็บานทนหลายวันด้วยนะครับ ในส่วนของสรรพคุณทางยาก็ยางใช้ใส่แผลสดสมานแผล แล้วก็ห้ามเลือด เป็นยาถ่ายอย่างแรง อย่าง เอ่อ บางทีก็ใช้เป็นกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับ เพื่อความดันโลหิต ดอกที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็ดอกเขาก็จะใช้อบแป้งร่ำทำเครื่องหอมนะครับ แล้วก็การเก็บดอกก็จะต้องระมัดระวังนะครับ อย่าให้กลีบดอกช้ำ เพราะว่าจะทำให้มีกลิ่นเหม็น แล้วก็แทนกลิ่นหอมนั่นเองนะครับ นี่คือต้นชมนาดนะครับ ที่พาทุกท่านมาชม อันนี้ยังอยู่ในกระถางนะครับ ยังไม่ได้ทำเป็นซุ้มนะครับ เมื่อเราลงในส่วนของดินแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำซุ้มเพื่อให้มันเป็นไม้เลื้อย ให้ร่มเงาในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปต้นชมนาดนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการที่ทุกท่านจะรับชมแล้วก็ตัดสินใจพิจารณาเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่น่าจะปลูกนะครับ ในส่วนของการให้ร่มเงาภายในบ้าน แล้วก็กลิ่นหอมของดอกเขานะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องคิดฮอดอีแม่ Channel ด้วยนะครับ ผมเองก็จะนำสาระดีๆแบบนี้มาฝากทุกท่านอีกในโอกาสต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ